ดูนะครับว่ามันจะวิ่งได้แค่ไหน เอาเลยจ้า ได้ไหมเนี่ยรถเยอะ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เกียร์สามร้อยสี่สิบครับ
อันโตยอันโต
คำเตือนคลิปนี้อาจมีภาพหรือเสียงไม่เหมาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะแล้วไปดูคลิปกันเลย
โอเคครับกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BooBouAD ครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปขี่รถเล่นนะครับ ไปกับร้อยสิบทรงเชงของผมนะคันนี้นะครับผมก็เปลี่ยนสเตอร์แล้วนะครับเป็นสิบห้ายี่สิบแปดครับไม่รู้ว่าจะวิ่งได้ไหมครับ เอย อ่าเออ ก็มันติดนิดหน่อยแล้ว <laughs> นะ ก็จะไปกับ นี่นะครับ ร้อยสิบทรงเชงคันนี้นะครับแต่ว่าเป็นเดิมเดิมเดิมแคมนะครับ
Nope.
ผมก็ได้เปลี่ยน ท่อแล้วก็เปลี่ยนคอท่อเป็นคอยี่สิบแปดนะครับแล้วก็ใส่สเตอร์เป็นสิบห้ายี่สิบแปดนะครับ มาดูนะครับว่ามันจะตัดไหมแล้วก็จะวิ่งได้แค่ไหนนะครับ ได้เท่าไหร่นะครับ มา ถ้าไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ไมค์ผมมันไม่ค่อยจะดีนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วผมมีงบเดี๋ยวผมก็จะซื้อ GoPro ให้ทุกคนชมนะครับ ว่ามันจะดีไหม GoPro ดีกว่าโทรศัพท์แน่แหละโทรศัพท์นี่โอ้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้การครับ อันนี้ผมก็ remap นะครับ remap ผลเสียก็เยอะนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใส่คลัตช์มือนะครับเวลาเราจอดติดไฟแดงนี่ถ้าเราไม่ใส่เกียร์ว่างนี้มันก็จะ งึบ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 นะเออเข้าใจไหม <laughs> ถ้าเราใส่เกียร์ว่าง มันก็ไม่เด้านะครับ แล้วมันก็จะสั่นนิดนึงถ้าเราเข้าเกียร์มันก็กระชากเลยนะครับมันก็ทำให้ผลเสียเออมันก็ทำให้คลัตช์ คลัตช์แล้วก็จะหมดไปนะครับ แล้วก็จะดังนะครับเออ ข้อเสียก็ประมาณนี้แหละก็ตอนนี้ก็ฤดูหนาวนะครับโคตรหนาวเลยตอนตอนนี้ครับโคตรหนาวเลยตัวนี้มันเป็นป่านะป่าช้านะครับมันก็เลยหนาวนะครับเพราะว่ามีผีไอ้หยอกเล่นไม่ใช่นะครับก็เป็นป่านะมันเลยหนาว โอ้ยหนาวหนาวหนาว มาดูครับรถผมจะวิ่งได้ไหมสเตอร์สิบห้ายี่สิบแปด เนาะ ดูเสียงตัดครับ เสียงตัดก็เล้าใจอยู่นะครับ รายการ เอา เอาอาร์ตตีมาอ๋อ ร้อยสิบทรงเชงมาหายพี่อาร์ตหายครับ เรือเดอะ พี ซี เอ็กซ์ รุ่นพี่ผมตามมาแล้ว เอา ไปใส่หลับประเทศนี่ อย่างวะดำวะเนี่ย ฮะ มาจากอุดรวะ อาร์ตนี่ไปไหนวะ ขอให้ไม่อย่าช็อตแล้วกันนะครับ ผมกลัวไม่ช็อตมาก ไป Let's go baby ตามมาทางนี้นะฮะ มาครับสิบสี่ยี่สิบแปดนะครับ มันจะวิ่งได้แค่ไหนนะครับมันก็จะไหลไหม โอ้นะเอ้ยไม่ใช่สิบห้ายี่สิบแปดสิบสี่อะไรโอ้ หลงหลงลืมลืมยังไม่แก่ยังไม่เท่าก็หลงลืมแล้ว ถ้าแก่เท่านี้ลืมทุกอย่างครับ <laughs> เอ้ยสิบเจ็ดปีก็แก่แล้วครับ <laughs> แก่หน่อยๆเริ่มจะแก่แล้วครับ โอเค ถึงถนนใหญ่แล้วครับ โอ้หนาว มา ดูนะครับว่ามันจะวิ่งได้แค่ไหน เอาเลยจ้า ได้ไหมเนี่ยรถเยอะ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เกียร์สามร้อยสี่สิบครับ เรือข้างหน้าเอาไปทุกคน ไม่ได้ เอาไป เราต้องหมอบแบบมิดๆนะครับแล้วก็หมอบนานๆนะครับ ไม่งั้นมันก็ไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่ามันติดหมวกกันน็อกนะครับ เมื่อกี้เกียร์สามประมาณร้อยสี่สิบห้าไมล์ครับ ถ้าเราหมอบไม่มิดก็น่าจะค่อยๆไหลค่อยๆไหลนะครับเพราะว่าเป็น สิบห้ายี่สิบแปด ถ้าเป็นสิบสี่นี่มันก็จะ ขึ้นเร็วนะครับแล้วก็หมดเร็วนะครับ แป๊บนึงนะครับ ขอเวลาเช็คคลิปก่อนนะครับ กลัวมันไม่ช็อตครับทุกคนเราต้องเช็คหน่อยๆเผื่อมันตัดไม่รู้นะ โอ้โห พูดไงเลย ไงกุ๊บ อะไรของใครเนี่ย โอเคนะครับผมก็ได้เช็คคลิปแล้วเมื่อกี้มันก็ไม่ไม่ช็อตนะครับโคตรดีเลยแต่ตอนนี้มันช็อตไหมผมก็ไม่รู้นะครับขออภัยด้วยนะครับถ้ามันช็อตนะครับ ผมก็เลยแวงนะครับ เพราะว่ามันช็อตแบบช็อตน่ากลัวเลยผมก็เลยไม่อยากให้มันช็อตเลย มันคลิปไม่ไม่น่าดู ไป เอาอีกสักรอบนะ เสียงมาเต็มจัด บอกเลยเสียงโคตรเต็มเลย มาดูนะครับว่ามันจะวิ่งได้กี่ จี พี เอส นะครับ มา ตรงนี้ ไปแล้วจ้า เกียร์สาม แบบนี้ ยาวๆ ยาวๆครับยาวๆ ไปเลยจ้า บอกไม่ค่อยสุดครับ มันจะห้อยหน่อยทุกคน ยาวยาว บอกไม่สุด น่าจะหนักเกินนะ ผมก็จะลองให้วิ่งนะ ผมก็จะให้ ตัวขับผม ขี่นะครับ น่าจะตัวหนักเกินไปครับ แล้วก็หมอบไม่สุดด้วยนะครับ มันติดหมวกกันน็อกทุกคน ขออภัยด้วย วิ่งได้ประมาณร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบห้าเนี่ย เดี๋ยวดู จี พี เอส นะครับตอนที่ผมใส่หมวกกันน็อก ทุกคน จี พี เอส ไม่ขึ้นเลย โอเคนะครับผมก็จะเอา จี พี เอส นี้นะครับจับนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไหมถ้าไม่ขึ้นก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมจับรันเดียวนะครับ มา รันเดียวยาวๆสิบสี่ยี่แปดนะเอ้ยสิบห้ายี่แปดนะครับมันสเตอร์เล็กนะครับ มาคันนี้ก็เป็นเดิมแคมนะครับ เดิมหัวนุ่น
อันนี้ก็เดิมแคมครับตัวนี้เดิมแคม
เหมือนเหมือนมันอืดๆวะทุกคนเหมือนมันห้อยวะทุกคนเราต้องลงเป็น สิบสี่ ยี่สิบเจ็ดนะครับ สิบห้า ยี่สิบแปดไม่ไหวนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาดู จี พี เอส กันเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไหมถ้าไม่ขึ้นก็ขออภัยนะครับดูหน้าไมค์แค่นั้นก่อนนะครับ <laughs> โอเค โอเคมาละ ทุกคนรู้สึกว่ามันห้อยๆว่ะ วิ่งได้ไหมผมก็ไม่รู้ มา มาดู จี พี เอส กันเลยนะครับ ขึ้นไหม รู้สึกว่าน้อยห้อยว่ะทุกคนโอ้ ขึ้นแน่ขึ้นแน่ ร้อยยี่สิบสาม จี พี เอส ว่ะ โคตรลดเลยทุกคน โอเคผมก็แค่ทดลองเฉยๆนะครับไม่ได้อะไรนะครับทดลองแค่ใส่สเตอร์ สิบห้า ยี่สิบแปดนะครับแล้วก็ใส่คอท่อยี่สิบแปดนะครับตอนนั้นเป็นคอท่อยี่สิบห้านะครับ ตอนนั้นคอท่อยี่สิบห้าผมใส่สเตอร์สิบสี่ ยี่สิบแปดตัดประมาณเจ็ดร้อยเมตรนี่แหละผมก็เลยลงเป็นสิบ สิบห้า สิบห้า ยี่สิบแปดนะครับแต่ว่าใส่คอท่อยี่สิบแปดนะครับเลยวิ่งไม่ได้นะครับ โอเค คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ ถ้าผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคไปละจุ๊บ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะคะ